สวัสดีด้วยจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอิร์ตุ๊กตาพาฝัน มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะคำพูดเลยมีเวลากะ มาจิบกาแฟน้ำเอยนะจ๊ะเด้อกับบรรยากาศบ้านสวน อากาศนี่สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ยบังลม ลมเย็นๆกาแฟฮ้อนๆอุ่นๆเนาะค่ะเนาะชื่นใจหอมๆ หน้าบ้านเอยนี่เพิ่นเอาดินมาลงเลยค่ะ เอาดินมาลงใส่เพิ่นน่ะปลูกบ้าน โครงการใหญ่ขนาดเลยค่ะ ที่ถมที่เยอะเลย มาก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ทำได้ก็ทำแม่นบ่ค่ะ ปีนี้คนซื้อดินหลายหลายก็แถวบ้านเออคนปลูกบ้านใหม่ ปลูกบ้านใหม่หรือว่ามันเป็นนำปีไทยก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ปีอัน รู้สึกว่าปีนี้คนอันทำบ้านทำบ้านสร้างบ้านเยอะค่ะแถวบ้านเอยนี่ ดินก็เลยขายดี <laughs> ว่าตุ๊กตากับ เข้าบ้านมาเมื่อกี้ก็มาต้มกาแฟกิน พากันไปเลาะกับแฟนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ฮ้อนปานเลยค่ะมื้อนี้พอดีอันกำลังใช้ได้ แล้วก็มีลมเย็นๆมันเลยสดชื่นค่ะ ลมเย็นๆบรรยากาศอันบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เจ้าของบ้านมันน่ะเมียป้าเด้อค่ะบัดนี้ <laughs> ก็คิดฮอดเด้อค่ะเอยก็ได้ แต่ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะฮอดเวลาก็ต้องจากแม่นบ่ ทุกอย่างเนาะแม่ค่ะ ทุกอย่างนำชีวิตเนาะค่ะเนาะ ฮอดเวลาก็กลับบ้านแม่นบ่ค่ะเอยก็กลับไปอัน เพราะบ้านเอยตุ๊กตาอยู่ทางยุโรปเอยก็กลับไปพู้น อันนั้นก็บ้านค่ะ ก็มีความสุขตามสไตล์ของเอย ฮอดเวลามาก็มาบ้านเกิดเนาะค่ะเนาะ ก็มีความสุขค่ะ อัน บ้านนำเมืองก็คิฮอดก็เป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ค่ำไปอยู่พุ้นมาคิฮอดเรือนทางพี้ค่ำไปอยู่นี้เพิ่นคิฮอดเรือนทางพุ้นค่ะ <laughs> มนุษย์นี่ก็แปลกเนาะค่ะเนาะ แต่ก็โชคดีก็อยู่หม้องเลยก็มีความสุขค่ะก็โชคดีอยู่ก็เป็นตามมันวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะอยู่หม้องเลยก็ต้องให้มีความสุขแม่นบ่คะถ้าอยู่บ่มีความสุขเราก็บ่แฮปปีอันนี้แฮ่งไสให้ฟังก็เลยเลยไปเบิ่งอันเพิ่นตัดกอไม้ซ่อมกอไม้ออกกอกระบกดอกค่ะเพิ่นเอาออกก็ตัดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่ได้ตัดลงหมดส่วนที่เพิ่นเอาออกเพิ่นก็เอาออกสิก็เลยอันเพิ่นก็เลยมาเก็บเบอไม้เก็บอันท่อนไม้เพิ่นเอาไปเผาถ่านก็ยังบ่แล้วอยู่เด้อค่ะต้นอันตัดลงมาแล้วพัดเป็นกอเป็นไม้หลายเนาะค่ะเนาะเอยก็นึกว่ามันน่ะอันกิ่งก้านลงมาแล้วมันน่ะบ่เยอะเต็มนึงค่ะก็ได้หลายรถอยู่เพียนำมาขนไปเผาถ่านน่ะก็ไม้กระบกก็ถือว่าไม้เนื้อดีเนาะค่ะเนาะเผาถ่านก็กระสอบละเท่าไหร่ร้อยแปดสิบไปว่าถ้าแถวบ้านนอกมันขายก็น่าได้หลายอยู่เด้อค่ะนะก็เลยบ่เพิ่นก็เพิ่นขนไปแล้วเพิ่นละปิดประตูรั้วไว้เฮ้อเอ้ยก็บ่ได้เข้าดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นยังบ่เฮ็ดบ่แล้วเอ้ยว่าประมาณสักสองคันรถเด้อค่ะเด้อไปขนอีกนี่ก็เลยอันกลับบ้านสวนค่ะพอดีไปแวะเอยของเอยตุ๊กตาเพิ่นเลยเอ็ดแจ่วอันเนี้ยค่ะแจ่วอันแจ่วมะกอกค่ะแบบบ้านๆเฮาอันคั่วพริกหอมอันตะไคร้ข่ากระเทียมอันนี้นะคะแล้วก็หอมบัวเพิ่นคั่วแล้วเพิ่นก็เลยโขลกแล้วก็เลยใส่อันมะกอกเอามาแต่อันนาค่ะเอามาแต่นาแม่มะกอกออกหลายหลายเพิ่นว่ามันเต็มก็เลยเอามาเพิ่นก็เลยตำเสื้อถุงเฮอถุงบักใหญ่ค่ะ <laughs> ตำให้น้องมากินเนอเฮอผักอีกก็เลยเอ้ยตุ๊กตาก็เลยบ่เอาถั่วฟักยงผักยาวผักคอกผักขมเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่เอาเพราะว่าผักอยู่นำเฮือนมันเยอะกินแล้วมันหมดซะก่อนว่าเอามามีแต่เอามามันยามมันเน่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็น่ะอันเพิ่นก็จือดีเพิ่นก็ว่าน่ะเอ้ยน่ะลวกผักเฮอบ่บ่เอาว่ะก็เลยเอาแต่แจ่วอันแจ่วมะกอกมาค่ะเป็นตาแซ่บตาแซ่บว่าแล้วก็น้ำลายไหลคุยกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวเจ้าก็ได้เนาะค่ะเนาะอาหารบ้านเฮาอยู่ก็เลยก็แซ่บอืมกาแฟก็หมดไปแล้วเด้อค่ะอีกถ้วยหนึ่งของอันตอนสีอันบ่ายๆแลงๆแล้วเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็มืดว่างั้นน่ะเอ็ดกับพงกับข้าวกินกันก็นั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะก็วันเวลามันก็ผ่านไปไวว่างั้นเถอะปะเออตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามาแฮ่งกินกาแฟนำเอยก็คือมีแต่ความสุขความโชคดีสุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนล่ะค่ะแล้วก็พ้อกันอันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ